Action.
เธอจำได้ไหม เธอสัญญาอะไรกับฉันไว้
มันตั้ง20 ปีแล้วจะให้ฉันจำได้อะไรก็เธอ
เธอเคยสัญญากับฉันไว้ว่าจะให้อะไรกับฉัน
มันนานแล้วนะจะให้หวานชื่นเหมือนเดิมได้ยังไง
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกล พรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เออเชื่อว่าเธอเป็นเนื้อคู
กาแฟผมกินมา 20 ปีแล้วที่ไหนก็เหมือนกัน่นั่นแหละ
ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง จะแอบอิงรักยิ่งปานใด ยากนักที่จะสมใจคงพบเหตุอาเพศภัยพลัดกันไปทำให้คลาดคลา
แต่งงานกับผมนะครับ
บ้า
How.